มาส่งท้ายกันด้วยข่าวนี้แล้วกันนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับหนุ่มกลัฟคณาวุฒินะคะ ล่าสุดก็เซ็นสัญญาเป็นพระเอกป้ายแดงกับทางช่อง 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วโหแฟนคลับปรบไม้ปรบมือของรางวัลต่างๆ นานาเยอะแยะมากมายจริงๆนะคะ ทั้งหมดจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็บทบาท character นะคะละครที่จะได้รับเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปอัปเดตกับหนุ่มกลัฟค่ะ
จะเรียกอย่างนั้นก็ได้มั้งครับ ก็เหมือนกับทางช่องเขาก็เพิ่งจะประกาศไปปล่อยรูปออกมาครับ ดีใจครับเพราะว่าพี่ๆแฟนคลับก็ให้การตอบรับกันค่อนข้างดีมากครับ อะไรนะครับ โอ้อันนี้ผมไม่แน่ใจครับ ต้องเป็นเรื่องทางผู้ใหญ่เขาคุยกันผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันวันนี้
อืม
จะเป็นการเปิดตัวเราเนี่ยแหละครับแต่ว่าเหมือนกับว่าจะทิ้งปริศนาไว้ให้พี่ๆแฟนคลับหน่อย
อ๋อ อืม
แต่ก็ไม่เหมือนทิ้งครับเพราะว่าพี่ๆแฟนคลับเขาก็ รู้กันหมดแล้ว
เออ อ่ะนอกจากมีทวิตชื่นชมมีทวิตแบบว่ามาแบบตัดพ้ออะไรไงบ้างไหมคะ
อ๋อไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้ผมไม่เห็นเหมือนกันครับผม
อืมอืม
คาดหวังยังไงเหรอครับเอาจริงๆก็ไม่ได้คาดหวังนะครับเพราะว่าเราก็ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอยู่แล้วเราก็อยากจะทำผลงาน
อืม
ถ้าเกิดสมมุติเราได้เล่นละครสักเรื่องหนึ่งเราอยากจะทำละครออกมาให้ดีให้พี่ๆแฟนคลับเขาได้รับชมกัน ใช่ครับมันน่าจะเป็นเรื่องของวิธีการทำงานมากกว่า ที่มันอาจจะต้องยากมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีความจริงจังมากยิ่งขึ้นด้วย อย่างแรกเลยน่าจะเป็นเรื่อง body ของผมครับ อาจจะตอนแรกอาจจะดูบางไปหน่อย แต่ว่าพอเราแบบเรามาเล่นละครอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้องจริงจังในหลาย ๆ เรื่องมากยิ่งขึ้น เรื่องการแสดงก็ต้องจริงจังมากยิ่งขึ้นด้วยครับกังวลนิดหน่อยครับ เพราะว่าด้วยความที่บทมันจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น แล้วก็อาจจะต้องเจอกับพี่ ๆ นักแสดงที่แบบมีความเชี่ยวชาญ แล้วก็เก่ง ๆ กันหลาย ๆ คน เราก็ต้องทำการบ้านให้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ ยังไม่รู้อะไรเลยครับ
อืม
ผู้ใหญ่เขาน่าจะคุยกันอยู่ครับอันนี้
อืม
ก็มีครับ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติมีบทมาทางพี่ผู้จัดการเขาจะมาถามเราก่อนว่าบทอย่างเงี้ยสนใจไหมหรือว่าบทมันน่าสนใจมากแค่ไหนอะไรยังไง
โอ้โห ออร่าจับมาก
<chuckles> คือมาแรงมากนะ
หล่อมากดูละมุนละไมสมกับเป็นพระเอกนะคะกำลังขึ้นแท่นพระเอกใหม่ป้ายแดงของทางช่อง
ค่ะ
3 นะคะ ก็ในส่วนของละครจะเป็นยังไงนะ
ค่ะ
เห็นเขาบอกว่าให้ทางผู้จัดการส่วนตัวก็ช่วยดูบทด้วยอะไรที่เหมาะสมกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะอืม
นะคะ แต่ก็โอ้โหชื่นใจแทนแฟนคลับนะ ตอนนี้ก็จะได้ติดตามผลงานกันอย่างต่อเนื่อง
ใช่ แล้วต้องบอกว่าวันนี้คือวันแรกที่หนุ่มกลัฟเนี่ยเดินทางไปทางช่อง 3 ไปกับช่อง
ค่ะ
3 แล้วแฟนคลับไปรอรับเยอะมากคุณ จะบอกว่าแฟนคลับเขาไปแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหคุณขาช่อดอกไม้เป็นดอกไม้เงินนะ
โอ้โห
ดอกไม้เอ่ยพวงมาลัยเอ่ยเป็นปีกเป็นพับคือคุณผู้ชม นี่คือการไปต้อนรับนะคะ เข้าสู่บ้านหลังนี้นะคะ ของคุณกลัฟคณาวุฒิจากแฟนคลับเขานะ ไปเชียร์เต็มหน้าช่อง
ค่ะ
3 เลยนะคะ ตอนนี้ขึ้นอันดับ1ทวิตเตอร์แล้ว
ก็
โอ้โห
ขอแสดงความยินดีด้วยสมแล้วจริงๆเพราะว่าความสามารถ
ค่ะ
ความหล่อความน่ารักที่เขาดูแลเหล่าแฟนคลับเขาทุกอย่างการอยู่ต่อหน้าสื่อทุกอย่างลงตัว
เนาะ
perfect เป๊ะปังมากๆนะคะ
โอ้ ดีงามมากค่ะ
ก็ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขาด้วยละกันจ้า
ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเรามาอัปเดตกันแบบครบรสเลยทีเดียวอย่าลืมติดตามเราสองคนได้เป็นประจำนะคะทุกๆวันเลยนะคะกับทางช่องทาง YouTube นี้คุณผู้ชมวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ